สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วสำหรับคลิปนี้เราขอเอาใจวัยรุ่นหน่อย เพราะว่าที่โอซาก้ามีอยู่ที่สถานที่หนึ่งที่ใครๆไปก็ต้องเช็คอินกัน เพราะที่แห่งนี้ถือว่าเป็นย่านที่คับคั่งไปด้วยสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าที่มีสไตล์ โดยเฉพาะวัยรุ่นสายวินเทจ ของอร่อยที่ถูกใจถูกปากวัยรุ่นแน่นอน ไปเช็คอินพร้อมกันกับเราครับ Check in with Alexaa ที่ Amerika- Mura OSAKA หากใครอยากมาลองเดินดูบรรยากาศหรือช้อปปิ้งก็มาไม่ยากเลยครับ มาลงที่สถานีชินไซบาชิ เดินแค่แป๊บเดียวก็มาถึง Amerika- Mura หรือหมู่บ้านอเมริกัน สำหรับเรามาเดินก็รู้สึกได้ว่าที่นี่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นสีสันของสินค้าหรือว่าเสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งวัยรุ่นที่เดินเล่นกัน มารู้ที่มาของย่านนี้กันสักหน่อยครับ ซึ่งเดิมทีพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นคลังสินค้าเก่า และภายหลังถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นสินค้านำเข้าจากฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะสินค้าวินเทจ เรียกว่าเดินไปแทบจะเจอเกือบทุกร้านเลยครับ ไปครับไปเดินเล่นดูแต่ละร้านกัน
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice
วันธรรมดาที่ว่าคนเยอะยังไม่เท่ากับวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ เพราะว่าวัยรุ่นจะมาเดินเล่นและมา hang out กัน แล้วใครที่เป็นนักสะสมหมีแบร์บีเจ้าหมี figure ของสะสมราคาแรง ที่ย่านอเมริกันมูระ ถือว่ามีน้องๆกระจายอยู่ทั่วเลยนะครับ แถมมีเสน่ห์น่าจับจองเพราะว่าหมีบางตัวได้มีการ collab กับแบรนด์ชั้นนำ character ต่างๆ ดีไซเนอร์ชื่อดัง หรือบุคคลที่มีชื่อเสียง ทำให้น้องหมีบางตัวมีมูลค่าที่พุ่งสูงปรี๊ดกันเลยครับ และสำหรับสาย sneaker บอกเลยครับว่าย่านนี้มีรองเท้าสวยๆ อยู่เพียบเลย ร้านนี้เป็นสินค้าแนว handmade ครับ นอกจากพื้นที่เดินเล่นของวัยรุ่น น้องๆสี่ขาก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับ เสื้อสไตล์นักแข่งรถตัวนี้สวยครับ สนที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เยน ถ้าหิวแล้วก็มาลองร้านนี้กันหน่อยครับ ทาโกยากิต่อแถวกันไป ทานกันอิ่มก็ลุยกันต่อครับ แต่ละร้านก็มีสินค้าให้เลือกทั้งแบบใหม่และเก่านะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้าที่ใช้แล้ว แต่บอกเลยคุณภาพยังดีอยู่มากเลยครับ มีบริการขับรถโกคาร์ทเล่นรอบเมืองด้วยนะ เห็นแล้วอยากกลับไปเล่นเกมมาริโอเลยครับ แจ็คเก็ตที่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราเริ่มเดินตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงครับ เดินมาเรื่อยๆ คนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ร้านค้าส่วนใหญ่จะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ โมงเช้านะครับ ยาวไปจนถึง สามทุ่มเลย แต่ถึงแม้บางร้านจะปิดนะครับ ยามค่ำคึกคักไม่แพ้ตอนฟ้าสว่าง เพราะจะมีคลับมีบาร์ปรากฏขึ้นบ้างตามหัวมุมถนนครับ สำหรับห้างในย่าน Amerika- Mura ก็จะมีเวทีให้กับศิลปินแล้วก็ artist ต่างๆ มาโชว์ผลงานกันครับ และที่พลาดไม่ได้ก็คือกาชาปองครับ เรียกว่าถนนแทบจะทุกจุดต้องมีร้านกาชาปอง ใหญ่ๆสักหนึ่งที่ ย่าน Amerika- Mura ก็เช่นกันครับ อีกหนึ่งสายสปอร์ตที่วัยรุ่น Japan ชื่นชอบ เบสบอลครับ สำหรับประเทศญี่ปุ่นนี่ถือว่าให้ความสำคัญกับกีฬาประเภทเบสบอลมากๆเลยนะครับ เรียกว่ามีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยนะ สินค้าเสื้อผ้าแฟชั่นนี่เรียกว่ามีทั้งแบรนด์และ no brand เลยนะครับ และมีทั้งสินค้าใหม่และสินค้าใช้แล้ว ยังไงลองเดินเดินดูกันนะครับ ส่วนค่าเงินณตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ ปีที่แล้ว ศูนย์จุดสองแปด ครับ พกพาสปอร์ตมาด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยมี tax free ด้วย อีกร้านหนึ่งที่แนะนำให้ทานกันนะครับ เป็นทาโกยากิคุณลุงกับคุณป้าช่วยกันนะครับ น่ารักมากๆเลย เมื่ออร่อยก็เครื่องติดครับ หิวเลยครับงานนี้ ฝากท้องกับร้านเลอันราเมงกันต่อเลยครับ ท่านใดชื่นชอบราเมง แนะนำร้านนี้นะครับ อร่อยมากๆเลย แถมมีขนมปังฝรั่งเศสอยู่ด้วยนะ เมื่อกลิ่นหอมชวนเตะเข้าจมูก ก็ตาเราแล้วครับที่จะเอาเข้าปาก ไพตันราเมงครับ เป็นราเมงซุปไก่ครับ มาลองกันเลย ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย เยนครับผม เนื้อหมูหวานอร่อยมากครับ มาดูที่ตัวเส้นกัน เป็นเส้นบะหมี่ไข่นะครับ สำหรับชามนี้ เสิร์ฟพร้อมคู่กับข้าวญี่ปุ่นนะครับ มาตบท้ายด้วยของหวานกันหน่อยครับผม มาที่ร้านนี้เลย เราออเดอร์เป็นชานมไข่มุกครับ เป็น signature ของทางร้าน คนหน่อยกลมกล่อมอร่อยเลยครับ เดินหลุดออกจากโซนมาหน่อยที่ถนนใหญ่ก็จะมีแบรนด์ high-end นะครับ และนี่แหละครับ ย่าน Amerika- Mura ที่อาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันโดยเฉพาะวัยรุ่นสายวินเทจ และแน่นอนครับเมื่อเรายังอยู่กันที่โอซาก้าเราต้องไม่พลาดที่จะไปที่ชินเซไก ที่มีเสน่ห์มากๆครับ โดยเฉพาะยามค่ำคืน ไปชมบรรยากาศไปทานมื้ออร่อย และไปฝากท้องกันที่ร้านเด็ดกันครับ กับคลิปหน้า Check In with Alexaa ที่ชินเซไกโอซาก้าครับผม หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม สวัสดีครับ